วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมปากเปี่ยน กรมประมงจัดฝึกอบรมหลักสูตร ออมดีมีทุนกับกบขรุ่นที่ หนึ่ง ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้ข้าราชการกรมประมงที่เป็นสมาชิกกบขจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์การเป็นสมาชิก การจัดการเงินส่วนบุคคลการออมการลงทุน และปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดีมีทัศนคติที่ดีต่องานและองค์กร สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อองค์กร โดยมีนางกานต์พิชชา พึ่งพรหัวหน้ากลุ่มวินัยและเสริมสร้างระบบคุณธรรมรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม